สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาหนีสึนามิ
ใช่เราต้องมาหนีคลื่นยักษ์สึนามิกันครับทุกคน
ใช่อันนั้นคือเล็กอันนั้นอันนั้นคือลูก
ขึ้น อ้าวคือลูกมันมันมีพ่อมันด้วยเหรอ โอเคไปไปดูกันครับนะวิธีหนีสึนามิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นเขาคืออะไรไม่รู้อะ โอเคคุณคุณหันหลังกลับมาก่อนผมมีอะไรจะบอก
เออ
นี่คุณเห็นปุ่มนี้ไหม
เห็น
ถ้าถ้าเรากดปุ่มนี้สึนามิมันจะมา
จริงเหรอ
ใช่แต่เราต้องรอให้มันขึ้นสีเขียวก่อน ต้องรอให้มันขึ้นสีเขียวก่อนตอนตอนนี้หันหลังกลับมา มา
โอ้ ตกใจหมดเลย
โอเคตอนนี้ผมว่าเราหนีสึนามิก่อนทุกคน
โอเค
เราจะต้องเดินหน้าไปครับนะเพื่อไปให้ถึงเส้นชัยนะครับทุกคน
มีใครอยากกดเด้อ
เอออย่าเพิ่งกดนะตอนนี้
อันนี้คือกระโดดข้าม
เสียงอะไรอะ ผมคิดว่าถ้ามันถ้าถ้าคลื่นมันเล็กอะเราน่าจะ
เอ้ย
หลบได้นะมาอีกแล้วกีคลื่นเล็กหรือคลื่นใหญ่
ขึ้นใหญ่
ใช่หรอกระโดดไหวเปล่า ใช่หรอระวังนะ
ว้า
ไปรีบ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 ไปตอนนี้สึนามิยังไม่มาเพราะมันจะต้องรอก่อนยังไม่มีคนกดมันต้องรอไปรีบไปตอนเนี้ย
เฮ้ยทุกคนรอด มีคนกด
โอ้โหดูคนคนเดินเยอะเหมือนกันนะ
เฮ้ยเขาถืออะไรอ่ะ
เขามีเรือด้วยบางคนน่ะ ไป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 วิ่งไปผมว่าอันนี้ไม่น่าใหญ่เชื่อผม คุณน่าจะกระโดดได้นะ เตรียมตัว กี
ว้าว
<laughs> ไปเลยไปเลยไม่ต้องหันหลังกลับมามองไปเลยทันแน่เชื่อผมเร็วตอนนี้ยัง มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยทันไหม กีมันใหญ่เปล่า
ยาย
กระโดด
ว้าว มันรอดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไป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 รีบไปตอนเนี้ยเชื่อผมคุณน่าจะทันไปเลย ตอนนี้นะวิ่งวิ่งวิ่งสุดเลย เป้าหมายของเราคือตรงไหนครับกีต้า
ตรงนู้น
แต่ตอนนี้ อันนี้น่าจะอันเล็กน่าจะอันเล็กน่าจะเล็กเชื่อผมอันเล็กอันเล็กเราน่าจะรอด เอาให้ดีนะหาจังหวะกระโดดให้ดีโดด
วุบ
สวยสวยเลยแบบนี้ แล้วคุณจะแอบในถ้ำก่อนไหมข้างหน้ามันมีถ้ำ อืมโอเค แอบก่อนนะทุกคน
ว้าว
โอเค ผมคิดว่าคุณค่อยชะโงกหน้าออกไปดู
ชวบ
เออเดี๋ยวรอสึนามิมันมาอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปครับทุกคนตอนเนี้ยเออมาแล้วมาแล้วรอก่อนรอดูก่อน รอดูก่อน
แอบแอบแอบ
แอบแอบแอบ ไปแล้วไปเลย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 โอเค
เงา
อันนู้นนะอันต่อไปคืออันไกลๆหรือเราจะไปแอบที่หินคุณคิดว่าเราแอบที่หินได้ไหม
ไม่ได้เพราะมันเพราะมันพัดตรงมาเลยไง
ไม่ได้หรอ หรอแต่ก้อนหินมันก็สูงนะมันอาจจะแบบหลบคลื่นได้นะ
อ่าถ้าก้อนนี้ไม่ได้
คุณคิดว่าไง ก้อนนี้ไม่น่าได้ละผมคิดว่า
จริงถ้าก้อนหนูน่ะ
ถ้าก้อนใหญ่นะก้อนใหญ่น่าจะได้นะครับทุกคน
จริง
โอเคตอนนี้ เดินมาอีกแล้วกี กีเร็วกีเร็วกี กีกระโดด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเรามีคนสร้างบ้านด้วยอ่ะ
เอาดิเข้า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 
เฮ้ยไม่สร้างบ้านเอาไว้หลบเหรอ เอ้า
จริง
อ๋อเขาต้องเสียตังค์เหรอกีตาร์ถ้าจะเข้าอ่ะ เอาไงดีอ่ะเฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เร็วๆหันหลังกลับไปดูดิมายัง
มาแล้ว
ไปเลยคุณรีบไปเชื่อผม
ชิดชิดชิดก่อน
ชิดก่อนเหรอกระโดด
อ๊บ
สวยไปเลยจังหวะนี้แหละ ไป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 
ไม่รอด
ไม่รอดเหรอ
แกไม่รอดแน่
<laughs> แล้วคุณคิดว่าคุณจะรอดไหม
ไม่รอดอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้เกือบตุยเขาวิ่งกลับมาทำไมอะ
เอาก็หนีไง
หนีเหรอ
หนีซึนามุ
สึนามุ โอเค เอาแล้ว
เอาเรื่อง
เอาแล้วทันไหม ทันไหม
อ้า ทำไมมันเติมสีขาวไม่ได้อะ
เฮ้ยไม่รู้ดิเราอาจจะไอ้นั่นไม่พอมั้งโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมช่วยนะผมจะพยายามเออรีบไป ผมคิดว่าคุณคิดว่าเราเราจะไปแอบก้อนหินก้อนนั้นได้ไหม ผมอยากลองไงขอลองไปแอบที่ก้อนหินก่อนได้ไหม
ได้
รอบนี้เราลองไปแอบที่ก้อนหินดูนะครับทุกคน นี่นี่นี่ก้อนหินทันไหมขอให้ทันด้วย แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ลองกระโดดด้วย
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
กระโดด
อุ้ยอุ้ยไม่ทันนะ ได้อยู่ได้อยู่รอบนี้เราน่าจะขึ้นก้อนหินได้นะครับกีตาร์
จริง
ไปไปไป
ไปไปไป
มี
ไป
โอ้โห
กันไม่เราสามารถกี้เรา
ทำไมมันมาบ่อยจังอ่ะ
ติ๊กติ๊กติ๊ก
เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งมา
กระโดด
อุ้ย
เหมือนกระโดดล่อนแล้วอ่ะ
แต่มันไม่รอดนะ เฮ้ยผมคิดว่าเราอาจจะต้องแบบ โหมาอีกแล้วอ่ะ ทุกคนทำยังไงดี สึนามิ หยุดก่อน หยุด หยุด
กระโดด
โอ๊ย กระโดดไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้หินหินหินถึงแน่กีตาร์ กีตาร์คิดว่าเราจะถึงหินไหม ถึงแล้ว เฮ้ย
กระโดดกระโดด
เดี๋ยวเราลองเรารอไหม
อาปีกากีเกา
โอเค
กากีลากีเซา
เรามาดูกันว่าก้อนหินจะทำให้เรารอดจากคลื่นได้ไหม ดูกันครับทุกคน ดู ดู เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเรื่อง
อุ้ยคนข้างหลังเขามีเรือ
เอ้ยพี่ครับผมไปด้วยได้ไหมพี่ชาย
ไม่ต้องซื้อ
พี่ชายอ๋อต้องซื้อเหรอนั่งด้วยกันสองคนไม่ได้เหรอ
ซื้อแถวแถวป้าข้างบ้านอ่ะ
ฮะป้าข้างบ้านอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างหลังเราต้องซื้อใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเฮ้ยก้อนหินนี้ได้อยู่นะกีตาร์
สามอะไรกี้เอา
ปีนเร็วดิ
กระโดดสวย
เออเอาไงดีรอ
คนนี้เขาเลื่อนน้อยอ่ะ
คุณ โอเคเรามาดูกันว่า
เอ้า ถ้ามันถอยถอยหลังอ่ะ
มันดูดมันดูดน้ำเข้าไปไง ดูกันว่าเราจะรอดไหม หุ้ยสวยรีบไปเลย
โอ้ย
รีบไปรีบไปรีบไป คุณคิดว่ายังไงดี
รอดแล้วที่หนึ่ง
รอดเหรอเฮ้ยข้างหน้าอุ๊ยอ้าวแล้ว
เอ้ยแอบแอบแอบ
แอบก่อน
เดี๋ยวกระโดดก็ได้ กระโดด อุ้ยอุ้ยก็ได้ก็ได้ เย้
เฮ้ยผมว่าถ้าเรามีเรือนะคุณคิดเหมือนกันไหม คุณคิดเหมือนกันว่าถ้าเรามีเรือ
ถ้าเราเหินนะ
เออเรือมันอาจจะทำให้เรารอดก็ได้นะกีตาร์
จริง
ตอนเนี้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะไปทางนู้นผมจะไปทางนู้น ทันไหม ทันไหม ทันไหม
เนี่ยมัน
อยู่บนหิน
กระโดดกระโดดค่ะ
ฮึบเฮ้ยสวย เฮ้ยแล้วเออเออเออหรือเราหรือเราจะไปแอบอันข้างหน้าดี
แอบก่อนแอบก่อน เนี่ยเราแอบตรงนี้ก่อน
ไปเลยเชื่อผมไปเลยได้อยู่ได้อยู่ ถ้าคลื่นใหม่มันน่าจะไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตอนนี้เรารีบเดินนะครับทุกคน หวังว่าก้อนหินนี้จะทันไหมกีตาร์ว่า เฮ้ยทันอยู่นะ ฮึบสวยสวย
กับกำหันไปดูนี่มีใครกดหรือเปล่า
ไม่ดูดูดูอุ้ยดูไกลๆอะมีไหม มองไม่เห็นนะ
ยังไม่มีเลย
เฮ้ยแต่เราใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะกีตาร์
จริง
ใกล้แล้วทุกคนอีกนิดเดียวนั่นเห็นไหม รอบนี้ล่ะ มาดูกันว่าเราจะผ่านไหม
กระโดด
สวย
สวย
หุยดีนะที่เรากระโดดอะ
ไม่กระโดดนี่
ถ้าไม่กระโดดเราตุยแน่ หุยมาอีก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 
หลัง เฮ้ยตัวเล็ก
ขึ้นเล็กโอ้โห รีบไป
มีคนกดเยอะจังอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิ คุณคิดว่าเราจะเออทันอันใหญ่ไหมนิดเดียว เฮ้อทำไงดีขึ้นเล็ก
กระโดดสวย
สวย ทุกคนนิดเดียว <laughs> กีตาร์ เราจะรอดแล้ว
กระโดดขึ้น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 
กระโดดขึ้นกระโดดขึ้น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  สวย
สวย
โอเค อุ้ยอันนี้คือหินที่สูงที่สุดเลยป่ะ
ใช่
แล้วเราจะไปเลยดีไหมเฮ้ยนี่จะสุดแล้วนะทุกคน
จริงจริงจริง
เขาไปทางไหนกันน่ะเขาให้ลงไปข้างล่างเหรอ
ไม่อย่าเพิ่งลงไปดีกว่า
เอาไงดีอะ
ให้อยู่บนนี้ก่อน
อ๋ออยู่เท่ๆอ๋อเราดูขึ้น มาแล้วถ้าคืนนี้เสร็จเราไปเลยไปนะ ไปเลย เร็ว กีตาร์คิดว่าเราทันไหม
ทัน
ทันนะ เร็วทุกคนเขาบอกว่าเหมือนมีลูกศรให้กระโดดลงไปข้างล่างอะ เอาอีกแล้ว ขึ้นมาอย่าพึ่งอ้า ขึ้นเล็กลุกลุก นิดเดียว กี กระโดดเลยเฮ้ย
เย้
เฮ้ยไม่แล้วคุณดู มันมีซากอะไรเนี่ยคุณดูก่อน
ซากเครื่องบิน
ใช่ปะ
เฮ้ย
ซากเครื่องบินนะ
แล้วก็
เนี่ยแต่เขาเขามีลูกศรเขาบอกว่าให้ตรงไปอ่ะมันคืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ไม่มี
คุณดูทางนู้น มันมีประตูประตูอะไรอ่ะ ลองไปดูดิ ลองไปดูก่อนนะทุกคนเฮ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยอ่ะไม่รู้เข้าได้เปล่า
เอ๊ะไปกับติกับไปกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเปิดประตูให้หน่อยครับ
เอาไม่ได้
เอา
เสียโดบัก
โอเคงั้นไม่เสียหรอกแค่เปิดประตูผมว่าลองลองตรงไปดู โอ้ยระวังอย่าไปโดนตรงน้ำนะนะ โอเค ลองลองตรงไปทางนี้คืออะไรอะ
โอ๊ย
อ๋อ
อ้าวเฮ้ยทำไมเมื่อกี้เราไม่โดนอ่ะ
โอ้เรามีอันนี้ไงคุ้มครองอยู่โอเคเหมือนกับว่าเราตอนนี้เราผ่านด่านแล้วนะทุกคนแต่คืออะไรรู้ไหมเหมือนว่ามันจะมีเอ่อทางลับด้วยนะกีตาร์รู้หรือเปล่า
จริง ไม่รู้
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอก่อน
อ๋อทางลำนู่น
เฮ้ยผมไม่รู้อันนี้มันคืออะไรแต่อันนี้ถ้ากดปุ่มเนี้ยสึนามิมันจะมาเฮ้ยเราลองตามเขาไปดูนะ
จริงจริงเข้า
เฮ้ยนี่มันคือห้องอะไรทุกคน
ตู้เซฟเหรอ
ตู้เซฟอะดิ เขาบอกว่าประตูนี้จะเปิดได้ถ้ากดปุ่ม แล้วแล้วปุ่มอะไรอะกีตาร์รู้ไหมอะ เฮ้ยเขานั้นเขาถือกล้วยอะ
เรือกล้วยก็มีขี่มันนั่งซ้อนดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราแฮกแฮกแฮกแมปได้ไหม
ไง
ดูได้ไหมอะข้างในมันคืออะไรอะ ดูไม่ได้เลยอะทุกคน ประตูเขาก็ไม่เปิดให้เรานะ เฮ้ยถ้าใครรู้พิมพ์บอกหน่อยนะว่าประตูมันเข้าทางไหนอะ ลองกดปุ่มดูนะกีตาร์
โอเค
กด
ไม่ต้องเอาหัวหมู
นั่นไง มาแล้ว
เข้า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 
เข้าแอบในนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยมันมีก้อนหินตรงนั้นด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาเข้าไปทำไมตรงนั้นกันน่ะกีตาร์อะ
ไม่มีคุ้มครองแล้วเหรอ
ไม่มีคุ้มครองแล้วเนี่ย นี่คือประตูอะไรไม่รู้นะทุกคน
เข้าเข้าดูดิเอา
เอ้าทำไมบางคนก็เข้าได้บางคนก็เข้าไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตู้เซฟเหรอ เฮ้ย ทางลับเหรอ
กลัวไหมเอาแล้วเข้าไป
เอาดี ไปได้เหรอ
ไม่ได้
ไปไม่ได้อะมันติดอะดิทุกคน
ตัวสูงเกิน
อันนี้ตรงนี้ที่เขาขายเรือหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วผมจะเอาเอาเอาอยากซื้อของอะครับ
นี่ไงก็เข้าไปกดดิ
อ๋อเข้าไปกดเหรอเรืออะไรเรืออันนี้เหรออันเนี้ย เรือไหนดีเรือนี้ก็ได้มั้ง เนี่ยเรือนี้น่าจะถูก เออแปดสิบเอาไหมเราซื้อได้นะเนี้ย
เอาดิเอาดิ เอาดิ
ฮ่ามาแล้วทุกคน อ่ะเอา ผมคิดว่าไหนไหนลองดูนะ
มาพอขอเล่นมั่ง
นี่ไงเรือมาแล้วเรือมาแล้ว
ไป
เราจะเออกี่เร็ว กี่อาจจะต้องหาที่แอบด้วยนะ หาที่แอบก่อนเก็บเรือได้ไหมเก็บเรือได้ไหมเรือมันจะโดดอุ้ย
เรือวิเศษ
ถ้าเรามีเรือคือเรารอด
จริง
งี้สบายเลยทุกคน
จริง
แล้วเรือมันมันมันไวกว่าวิ่งนะ
จริง
เฮ้ยคุณลองคุณลองคุณลองไปเข้าถ้ำนี้ผมดูหน่อย ไปหน่อยไปหน่อยถ้ำนี้ถ้ำนี้ทันไหม ทันไหมคิดว่า หันหน้าไปหันหน้าไปหาคลื่น โอเค
อ้าว
เอาแล้วคุณออกคุณออกทำไม คุณทิ้งเรือ
ไม่
คุณทิ้งเรือ เรือหายไปแล้วกี
ก็เดินมีนั่นเลย
โอ
โอ้
้
ถ้าคลื่นใหญ่มันจะทำให้เรือเราพังได้
อ่าเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง เร็ว เร็ว
เร็วกว่านี้ได้ไหม
เฮ้ย แอบก่อน
มา ลูกว่า
ลูกพ่อเฮ้ยจะทำไงเราไม่มีเรือแล้วอะกีตาร์
จริงก็เดินไป
เดินไปนะ มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วค่ะ
กระโดดขึ้นเล็ก
โอเคสวยสวย
นี่
ไปเก็บหินไหม ขึ้นหินไม่ใช่เก็บหินขึ้นหิน หรือเราจะไปเลยเอาไงดี
ไปเลยเอ้ยขึ้นหินก่อน
ขึ้นหินนะ
เฮ้ยขึ้นทางนี้
อ้าวมาแล้ว โอเค
ขึ้นเล็กหรือขึ้นใหญ่หรือขึ้นใหญ่ขึ้นเล็ก
ขึ้น ไปฮะ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ยนี่มาอีกแล้วกีตาร์
จริง ก็เล็กขึ้นเล็กก็ได้
สวย สวยเลยอย่างนี้หวานเจี๊ยบ
เจ๊
เฮ้ย กี ตรงนี้มีกล้องวงจรปิด
เฮ้ยแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ยเป็นทางลับเหรอ
เฮ้ยจริง
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเครื่องอะไรด้วย มันคือเครื่องอะไรอ่ะ
ขึ้นนี้ขึ้นนี้
เฮ้ยทุกคน
ที่ทางลัด
ไปไหนอ่ะ
อุ้ยลองขึ้นขึ้นข้างบนดิ
กระโดดเหรอกระโดดบนนี้ดูเหรอ ฮึบ
มันเออ
เฮ้ย
ล็อบบี้ไง
เฮ้ยเขาพาไปไหนอ่ะ
จริง
อย่าบอกนะ กี
กระโดด
เฮ้ยเฮ้ยเราออกมาข้างนอกกีตาร์ดู
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนข้างนอกมันเป็นทะเลทราย ดูดิ
เฮ้ยดูเราสามารถดูได้ด้วย
เหรอเฮ้ยเหมือนในสควิดเกมเลยนะ
โกโกวาโกชิบีเอสกีนะ
เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ เขาเขียนอะเฮ้ยเป็นอะไรทองเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงทุกคนเฮ้ยถ้าใครเคยออกจากที่นี่ได้พิมพ์มาบอกหน่อยนะครับ
โอเค
อุ้ยใครไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วขอหนีออกจากทะเลทรายก่อนไป
บาย